วันนี้นะครับจะมาพาส่องรถ crossover จาก Mitsubishi ที่ดีไซน์นั้นล้ำที่สุดในบรรดา Mitsubishi ด้วยกัน และเป็นรุ่นหนึ่งที่เป็นตัวเก่งที่ว่ายังไงก็ต้องมาไทย สุดท้ายก็ยังเงียบกริบอยู่ และนั่นก็คือ Mitsubishi Eclipse Cross โฉมปัจจุบันนั่นเอง ต้องบอกกันก่อนว่าช่วงนี้ Mitsubishi ก็จะเน้นรถ crossover และ เอส ยู วี มากเป็นพิเศษเลยนะครับ เน้นอะไรบ้างเอ่ย เริ่มจากรุ่นเล็กสุดอย่าง Mitsubishi อาร์ วี อาร์ และ เอ เอส เอ็กซ์ ก็คือพื้นฐานเดียวกับ Lancer อี เอ็กซ์ แต่จะมาในขนาดที่เล็กหน่อย พอขยับให้มันใหญ่ขึ้นก็จะเป็น Mitsubishi Outlander ซึ่งจะแข่งกับ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ และ Honda ซี อาร์ วี ณ วันนี้ก็ขนาดใหญ่กว่ากันพอสมควร กับ Mitsubishi Pajero Sport อันนี้ก็รู้กันอยู่ว่าพื้นฐานก็มาจาก Mitsubishi Titan และ Mitsubishi Pajero ที่ตอนนี้เลิกทำตลาดไปแล้ว แล้วมีอะไรบ้างที่ต้องเพิ่ม แน่นอนนะครับว่าก็จะมีสล็อตตลาดกลุ่มหนึ่งที่กำลังจะนิยมเลย ก็จะเป็นขนาดที่อยู่กึ่งกลางระหว่าง Mitsubishi อาร์ วี อาร์ และ Mitsubishi Outlander ทีนี้จะเอารุ่นไหนมาทำตลาดดี Mitsubishi ก็เลยคิดว่าอ่ะถ้ามาถึงขนาดนี้ปุ๊บ ก็ทำ crossover รุ่นหนึ่งเลย โดยจะให้โชว์ต้นแบบก่อน ซึ่งต้นแบบนะครับแน่นอนก็เอามาจาก Mitsubishi E Evolution นั่นเอง พอมาเป็นแบบนี้ปุ๊บไซส์นั้นก็ดูล้ำไปใช่ไหม ก็มากลายเป็นเส้นขายจริงเสียเลย พอกลับไปกลับมาปุ๊บก็กลายเป็น Mitsubishi Eclipse Cross อย่างที่เห็นนี้ อ้าว แล้วทำไมถึงใช้ชื่อ Eclipse Cross อะครับ ต้องบอกกันก่อนว่า Mitsubishi นั้นก็เคยมีชื่อรถสปอร์ตที่ชื่อ Mitsubishi Eclipse เริ่มทำตลาดมาตั้งแต่ยุค เก้าสิบ ซึ่งรถจะเป็นยังไงบ้างก็รอให้ผู้ชำนาญเกี่ยวกับรถสปอร์ตมาเล่าอีกทีนึง แต่พอทำตลาดในช่วงปี สองพัน กว่าๆปุ๊บก็หายไปเลย แล้วการกลับมาครั้งนี้ก็จะเป็นการเอาชื่อ Cross มาแปะตามเทรนด์ของรถสมัยนี้ที่ซึ่งก็อะไรไม่ออกแปะคำว่า crossover เพื่อบอกว่าเนี่ยคือเวอร์ชันลุย จึงเป็นที่มาของ Mitsubishi Eclipse Cross ซึ่งรายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อจากนี้นะครับ หน้าตาภายนอกนะครับก็เรียบร้อยโรงเรียน Dynamic Shield เลยครับก็คือว่ามาในรูปทรงที่คุ้นเคยกันดีใน Mitsubishi รุ่นใหม่ๆ เริ่มจากกระจังหน้านะครับก็จะเป็นแบบแถบแนวนอนสองเส้น พร้อมกับโลโก้ Mitsubishi ที่มาเป็นแบบปั๊มรูปยังไม่ใช่เป็นแบบแก้วนะครับ ซึ่งจะมีเส้นที่คุ้นเคยกันดีก็คือว่าจะเป็นเส้นที่ลากระหว่างไฟหน้าจนถึงช่องไฟตัดหมอกหน้า ส่วนไฟหน้านะครับแน่นอนว่าก็จะมาเป็นแบบสองชั้น ชั้นบนนั้นก็จะเป็นแบบไฟหน้า แอล อี ดี เต็มสูบเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟสูงไฟต่ำและไฟ Daytime Running Light ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นไฟเลี้ยว ซึ่งรถหลาย ๆ รุ่นนั้นก็จะแยกไฟเลี้ยวออกจากกันไม่รู้เป็นไร พร้อมทั้งไฟตัดหมอกหน้าที่มีขนาดใหญ่ ซึ่งรูปแบบนี้นะครับจะได้เจอใน Mitsubishi Titan นะครับที่ทำไฟตัดหมอกออกมาได้แนบเนียนมาก แต่มันจะใหญ่ไปไหมเนี่ย ส่วนกันชนหน้านะครับ พื้นที่กันชนหน้าก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่ามันจะมีแค่แก้มตรงไฟตัดหมอกหน้า แล้วก็ชายล่างนะครับที่ตกแต่งด้วยสีเงิน พร้อมกับช่องใส่ป้ายทะเบียนที่ทำเป็นแบบช่องดักลมไกลๆด้วยซ้ำโดยแนวกระจกนะครับจะมีความแปลกตาอย่างหนึ่ง ถ้าปกติแล้วนะครับ ถ้าเป็นทั่วไปแนวกระจกด้านบนนั้นก็จะเรียบเสมอกัน และด้านล่างนั้นก็จะลาดเอียง แต่งวดนี้นะครับแนวกระจกนั้นก็จะลากเส้นที่ดูแปลกๆไป ก็คือว่าฝั่งประตูหน้านั้นก็จะมีความนูนออกมา แล้วก็ค่อยๆมาลีบตรงส่วนด้านท้าย และตรงสามเหลี่ยมที่อยู่ด้านหลังของประตูนั้น มันก็คือสามเหลี่ยมทิพย์นะครับ ก็คือแปะออกมาเพื่อให้ดูการตกแต่งสวยๆแค่นั้น และเส้นสายแน่นอนนะครับว่าลากจากไฟท้ายมาจนถึงประตูหน้า ซึ่งอาจจะดูไม่ค่อยต่อเนื่องนะเพราะว่ามันไปหยุดตรงเกินครึ่งของประตูหน้า พอมาดูเส้นสายตัวถังโดยรวมปุ๊บอืมมันก็เข้ากันในแบบของมันอยู่นะ และแน่นอนนะครับว่าตามสูตร crossover ก็คือมีโป่งล้อพร้อมกับชายล่างสีดำแล้วก็เสริมด้วยคิ้วโครเมียมสีเงินตามโรงเรียน crossover นั่นเอง ส่วนด้านท้ายนะครับจะมาพร้อมกับไฟท้ายที่รูปทรงแปลกตา คือมาเป็นแบบตัว H เลย H ด้านบนนั้นก็จะโน้มไปแนวเดียวกับกระจกหลัง ส่วนด้านล่างนั้นก็จะเป็นแบบไฟท้ายจริงๆ เส้นนั้นก็จะต่อเนื่องกับคล้ายๆสปอยเลอร์ในตัวใต้ตรงที่คั่นระหว่างกระจกสองบานเนี่ยแหละครับ ซึ่งตรงกลางคาดว่าน่าจะเป็นไฟเบรกตรงที่สามที่ซ่อนไว้อย่างแนบเนียน และแน่นอนนะครับว่าเป็นรถไม่กี่รุ่นในยุคปัจจุบันนะครับที่จะแบ่งกระจกหลังเป็นแบบสองตอน ก็คือตอนบนนั้นก็สำหรับลาดลงเหมือนรถคูเป้ ซึ่งทีมก็จะเป็นรถคูเป้เยอะอะกับด้านล่างนั้นก็จะเป็นแบบตั้งตรง แต่ที่แน่ๆว่าที่ปัดน้ำฝนนั้นก็จะอยู่ส่วนบนตามระเบียบ ส่วนบานประตูท้ายนั้นก็จะมีการเล่นมิติให้ดูล้ำสมัยเลย ด้านบนนั้นจะแปะคำว่า Eclipse Cross พร้อมโลโก้ Mitsubishi แต่ส่วนล่างก็จะมากับช่องใส่ทะเบียนขนาดใหญ่ด้วย แน่นอนนะครับว่าใช้นั้นก็ยังคงเป็นแบบสีดำอยู่ดี พร้อมตกแต่งด้วยสีเงินแบบเต็มอัตราเลย ตรงแถบด้านล่างกันชนหลังนะ ทั้งนี้นะครับ Eclipse Cross บางรุ่นก็สามารถสั่งหลังคา Panoramic Moonroof เป็นออปชั่นเสริม และก็จะแบ่งเป็น สอง ตอนด้วยกัน โดยตอนที่ สอง นั้นก็จะเปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับ สังเกตว่าจะมีสวิตช์อยู่ ข้อดีก็คือว่าสามารถเปิดหลังคาได้ โดยใช้เพียงแค่สัมผัสเดียวเท่านั้น ไม่ต้องเสียเวลาแกะหลังคาทีละส่วนออกเหมือนกับคู่แข่งบางรุ่นสำหรับล้ออลอยนั้นนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันถึง สอง ลายด้วยกัน สังเกตไหมว่างวดนี้ก็จะไม่มีล้อกระทะพร้อมฝาครอบให้เลือกแล้วนะครับ นอกจากล้ออลอยขนาด สิบหก นิ้วที่ตัวก้านนั้นจะเป็นแบบสามเหลี่ยม แม้ว่าจะแอบเรียบง่ายนะ แต่ถ้าเกิดพ่นสีดีๆปุ๊บ มันก็จะดูสปอร์ตในแบบของมัน กับล้ออลอยขนาด สิบแปด นิ้ว ห้า ก้าน แล้วก็จะมี ห้า ก้านเล็กๆแซมอยู่ ซึ่งลายนั้นก็จะมีความเป็นล้ำอนาคตอยู่พอสมควร สำหรับมิติตัวถังนะครับ จะมีความยาวอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้า มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร และฐานล้อยาว สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร เมื่อเทียบดูแล้วพบว่าถ้าเทียบกับคู่แข่งนะ ใหญ่กว่าในทุกมิติ แต่ก็ยังมีข้อยกเว้นอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือฐานล้อนั้นก็จะสั้นกว่า Haval Jolion สามสิบ มิลลิเมตร ส่วนความกว้างนั้นก็จะอยู่กึ่งกลางระหว่าง Haval Jolion กับ Corolla Cross ที่กว้างกว่า แต่จะมีความกว้างมากกว่า Honda เอช อาร์ วี ตัวใหม่ สิบห้า มิลลิเมตร ตลอดอายุตลาดจนถึงปัจจุบัน Mitsubishi Eclipse Cross นั้นก็จะมีให้เลือกถึง สิบ สีนะครับ เริ่มจากสีขาวกันก่อนเลย ซึ่งจะมีทั้งขาวธรรมดาที่ชื่อว่า White หรือจะเป็น White Solid ในบางประเทศ แต่ถ้าเป็นขาวแบบเสียเงินนั้นก็จะมีทั้งสีขาว White Pearl ซึ่งจะมีประกายเหลืองนิดหน่อย และหลังจากนั้นก็จะเป็นสี White Diamond ซึ่งเป็นโทนสีเอกลักษณ์ของ Mitsubishi ในยุคปัจจุบัน แล้วก็ตัวสีนั้นก็จะมีความขาวอยู่ประมาณหนึ่ง จากนั้นก็จะมีสีดำที่ชื่อว่า Black Mica ซึ่งจะเป็นสีดำปกติไม่มีอะไร จากนั้นก็จะมีสีเงินที่ชื่อว่า Sterling Silver Metallic ซึ่งจะเป็นสีเงินธรรมดาเหมือนกัน แล้วพอเข้มเข้าไปอีกจะเป็นสีเทา Titanium Grey Metallic ต่อมาก็จะเป็นสีพิเศษทั้งสีแดง Diamond Red ซึ่งเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi Eclipse Cross แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากเสียตังค์เพิ่ม ก็จะเป็นสีแดง Red Metallic แต่คงงงว่าอ้าวแล้วสองแดงนี้มันต่างกันยังไง พอมาดูของจริงปุ๊บปรากฏว่าสีแดง Red Metallic นั้นก็จะมีความเข้มประมาณหนึ่งเหมือนกับ Mitsubishi Evolution สิบ นั่นแหละครับ แต่ถ้าเป็นสีแดง Red Diamond นั้นก็จะเป็นสีแดงที่มีเงางามมีสองประกายเหมือนกับ Soul Red ของ Mazda เลย ต่อมาก็จะเป็นสีน้ำตาล Bronze Metallic ซึ่งจะเป็นสีน้ำตาลแบบธรรมดา เหมือนกับ Pajero Sport เลยครับที่มีความเข้มอยู่ประมาณหนึ่ง และก็สีน้ำเงิน Lightning Blue Mica ซึ่งจะเป็นสีน้ำเงินที่ดูสดใสมากเหมือนกับ Mazda สี Dynamic Blue อย่างนั้นเลย สำหรับภายในนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับ Mitsubishi ด้วยกันถือว่าเป็นอีกรุ่นที่ออกแบบล้ำมาก แต่ถ้าเทียบกับรุ่นรุ่นอื่นๆนะพบว่ารายละเอียดบางส่วนทำไมแอบคล้ายกับ Lexus เอ็น เอ็กซ์ ยังไงชอบกล แม้ว่าอาจจะไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะมีบางส่วนที่ทำให้คิดว่าเออมันดูแอบคล้ายๆกันนิดนึงนะ สีภายในนะครับอย่างที่เห็นว่ามันจะมีแค่สีดำแล้วก็ตกแต่งด้วยเมทัลลิกเท่านั้น ส่วนสีอื่นนั้นถ้าที่หามาก็ยังไม่มีข้อมูลนะครับสำหรับชุดเครื่องเสียงนะครับก็จะมาพร้อมกับ Smart Digital Device หรือ เอส ดี เอ นะครับ โดยจะเน้นการเชื่อมต่อผ่านทางโทรศัพท์แทน แน่นอนนะครับว่าในเมื่อเน้นถึงขนาดนี้ก็ต้องมี Apple CarPlay และ Android Auto ตามมาอีกด้วย ฟังก์ชันอื่นๆก็จะมีทั้งรองรับการเล่นเพลงผ่าน iPod ยู เอส บี พร้อมวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม แล้วก็ Bluetooth มาให้ตามระเบียบ แล้วก็มีการติดตั้งแอปพลิเคชันตามมาอีกด้วยนะครับ ซึ่งการควบคุมนั้นก็จะควบคุมผ่านทางจอสัมผัส โดยจะมีไอคอนทั้งหกอย่างที่เห็นนี้ ถ้าเกิดว่ามันไม่ถนัดใช่ไหมครับ ก็จะมี trackpad ซึ่งมาแนวเดียวกับ Lexus เอ็น เอ็กซ์ ตามที่ได้เล่าไป โดยจะควบคุมแบบว่าจะใช้นิ้วนะลากเหมือนกับโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นั่นแหละในการควบคุมสั่งงานพร้อมกับคีย์ลัดสี่ปุ่มอีกด้วย ซึ่งถือว่าเป็นการใช้งานที่มีความสะดวกสบายประมาณนึงเลยแหละ ทั้งนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับชุดระบบนำทาง Navigator เอ็ม เอ็ม ซี เอส มาให้เป็นออปชั่นเสริม ซึ่งใช้มาตั้งแต่ยุคปี สองพัน ต้นๆ รวมถึงลำโพงนั้นที่จะให้สูงสุด เก้า ตำแหน่ง พร้อมกับระบบ Premium Digital Sound จาก Rockford Fosgate มาให้อีกด้วย ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ใช้ใน Mitsubishi มาช้านานแล้ว สังเกตดีๆว่าวิทยุนั้นยังคงเป็นแบบสองดินอยู่ ซึ่งถ้าไม่เอานั้นก็จะมีแบบโบโบสามารถเพื่อไปติดตั้งวิทยุแบบอื่นได้ และแน่นอนว่าข้างล่างนั้นก็จะเป็นไฟเตือนเกี่ยวกับความปลอดภัยทั้งการขโมย แล้วก็ไฟเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยในตำแหน่งที่ไม่ใช่คนขับ เพราะว่าของคนขับนั้นจะอยู่ในมาตรวัดแทน นอกจากนี้ สำหรับเวอร์ชันตะวันตกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรืออเมริกา ก็จะมาพร้อมกับไฟเตือนเปิดปิดถุงลมนิรภัยมาให้อีกด้วย ระบบปรับอากาศนั้น ถ้าที่เช็คมาทุกรุ่นจะเป็นแบบอัตโนมัติทั้งหมด ไม่มีรุ่นไหนที่ใช้แอร์มือบิดเลยนะครับ แอร์นั้นก็จะเป็นแบบแยกส่วนสวิตช์นั้นคุ้นเคยจาก Mitsubishi Triton ในตัวปัจจุบันไปอย่างดี ฟังก์ชันนะครับก็พื้นฐานนะครับ ปรับลมได้ ห้า ทิศทาง มีฮีตเตอร์ แล้วก็ไล่ฟ้ากระจกหน้าหลัง แล้วก็แอร์แยกโซนแค่นี้เลย ไม่มีระบบกรองอากาศใดๆทั้งนั้น ส่วนด้านล่างนะครับก็จะมาเป็นแบบปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์ ช่องเสียบ ยู เอส บี สอง จุด แล้วก็ไฟ Eco Mode แล้วก็มีฮีตเตอร์บนพวงมาลัยด้วย ซึ่งประเทศญี่ปุ่นนั้นก็เหมือนจะไม่มีอยู่นะครับ ซึ่งเกียร์อัตโนมัตินั้นก็จะมาเป็นแบบรางตรง ซึ่งหัวเกียร์นั้นก็ตกแต่งด้วยหุ้มหนังและสีเมทัลลิก พร้อมกับฟังก์ชันต่างๆมากมายทั้งฮีตเตอร์เบาะนั่งคู่หน้าซึ่งสวิตช์นั้นก็ดูเล็กเหลือเกิน ปุ่มขับเคลื่อนสี่ล้อ อันนี้เดี๋ยวจะเล่าในส่วนต่อไป ซึ่งอันนี้คือไฮไลท์ และเบรกมือไฟฟ้าพร้อมตุ่มออโต้โฮอีกด้วย แต่ถ้าเป็นรุ่นรองลงมาล่ะครับ พอมาดูเกียร์ธรรมดาปุ๊บ สังเกตไหมว่าหัวเกียร์นั้นจะมีความแปลกก็คือว่ามีการแบ่ง layer เป็นชั้นๆเลยนะครับ ด้านบนนั้นก็จะเป็นแป้นเกียร์สีดำ piano black พร้อมหุ้มหนังรอบๆ รวมทั้งคอเกียร์นั้นนะครับ ก็จะมีวงแหวนด้วย ซึ่งวงแหวนนี้ทำปกติแล้วก็คือว่าเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังก็ต้องยกขึ้น แล้วก็เลื่อนไปที่เกียร์ R นะครับ แล้วก็ตำแหน่งของปุ่ม Navi นั้นก็จะย้ายมาอยู่ใกล้ๆกับคันเกียร์ และสังเกตไหมว่าเบรกมือนะครับ แล้วก็เบรกมือในรุ่นเริ่มต้นนะครับ ซึ่งตัวด้ามนั้นใหญ่อลังการมากเลย เหมือนกับของ Xpander นะครับ ซึ่งผมก็งงว่า Mitsubishi ทำมาเบรกมือเพื่อประชดชีวิตหรือไงกันเนี่ย แต่เอาเถอะ รุ่นนั้นก็มีการหุ้มหนังเพื่อความหรูหรา แต่อันนี้ก็ด้านมันก็ยังเป็นยูรีเทนอยู่เหมือนเดิม แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าเป็นรุ่นท็อปนั้นก็เปลี่ยนเป็นแบบไฟฟ้าตามที่ได้เล่าไปเมื่อกี้นี้นั่นแหละครับ มาตรวัดนั้นก็จะเป็นแบบ Mitsubishi สไตล์นะครับ ก็คือว่าวัดรอบอยู่ซ้าย วัดความเร็วอยู่ขวามือ พร้อมไฟเรืองแสง พร้อมจอตรงกลางนั้นที่เป็นขนาด สี่จุดสอง นิ้ว กราฟิกนั้นก็เหมือนกันทุกรุ่นเลยครับ สตาร์ทปุ๊บจะเป็นรถวิ่งเข้ามาด้านหน้า แล้วก็หันไปทางด้านซ้าย เหมือนกันทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่ Xpander Titan Pajero ยันรุ่นนี้ ภาพที่เห็นนั้นก็จะเป็นเวอร์ชันสหรัฐอเมริกาที่จะเปลี่ยนจากที่จะเปลี่ยนหน่วยวัดความเร็วจากกิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นไมล์ต่อชั่วโมง ส่วนกิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นก็จะลงมาอีกสเกลหนึ่งตามที่เห็นนี้ แต่ถ้าใครรู้สึกว่ามองข้างล่างปุ๊บไม่ถนัด ก็จะมีมาตรวัดเสริมบนกระจกแบบ เอช ยู ดี มาให้ หลักการทำงานเหมือนกับของ Mazda เลย ตรงที่ว่าถ้าเป็นของ Mazda นะครับ ก็จะมีแผ่นใสๆอย่างที่เห็นนี้เด้งขึ้นออกมาแล้วก็แสดงตัวเลขในนั้นเลย แต่ต้องเป็น Mazda ในยุคปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบแปด นะ เพราะถ้าเป็น Mazda ยุคใหม่ๆก็จะฝังลงไปในคอนโซลเลย ส่วนพวงมาลัยนั้นหน้าตาก็คุ้นเคยกันดีใน Mitsubishi Mirage Attrage แล้วก็ Xpander นะครับ โดยฝั่งซ้ายจะเป็นควบคุมเครื่องเสียงแล้วก็กล้องรอบทิศทาง อ่ารุ่นนี้มีมาให้ด้วยนะ ฝั่งขวาจะเป็น Cruise Control ที่จะเป็นแบบ Radar Cruise Control เดี๋ยวจะเล่าในระบบความปลอดภัย หุ้มด้วยหนังก็ตกแต่งด้วยสีดำเงา Piano Black และบางรุ่นก็จะมี Paddle Shift มาให้ตบเล่นอีกเช่นกัน สำหรับเบาะนั่งนะครับก็จะวาง pattern เป็นแบบ สอง แถว ห้า ที่นั่งตามตัวรถที่ดูค่อนข้างสั้น ด้านหน้านะครับก็จะมีเบาะนั่งที่สามารถปรับได้อย่างอิสระเลย ก็คือเลื่อนหน้าแล้วก็ปรับเอนได้ ฝั่งผู้โดยสารนั้นยังคงปรับมืออยู่ แต่ถ้าฝั่งคนขับนั้นก็จะมีปรับไฟฟ้าให้เลือกในบางรุ่นอีกเช่นกัน รวมทั้งนะครับก็จะมีฮีเตอร์คู่หน้ามาให้ซึ่งสวิตช์นั้นก็ค่อนข้างเล็กเลยเกิน ขณะเดียวกันเบาะหลังนะครับก็สามารถเลื่อนได้ สองร้อย มิลลิเมตรถือว่าไกลเหมือนกันนะครับเนี่ย รวมถึงปรับเอนได้อีกด้วยเช่นกัน พร้อมที่พักแขนและที่วางแก้วน้ำมาให้ ซึ่งดูน่านั่งกว่ารถคู่แข่งบางรุ่นที่ทัศนวิสัยที่ค่อนข้างตีบตันแล้วก็ไม่มีที่พักแขนมาให้ แต่รุ่นนั้นก็นั่งสบายอยู่เหมือนกันนะครับ แต่น่าเสียดายนะครับว่ารุ่นนี้ก็ยังคงไม่มีแอร์หลังมาให้อยู่ดี และเบาะนั่งนั้นก็จะหุ้มด้วยวัสดุทั้งผ้า ผ้าเนื้อดี แล้วก็เบาะหนัง แล้วแต่ว่าคุณจะสั่งรุ่นย่อยไหนนะครับ ไฟอ่านแผนที่นั้นก็มาในทรงที่แปลกตากว่าใครก็คือ มันจะมีแผงสีดำสำหรับแผงสวิตช์โดยเฉพาะทั้ง moonroof แล้วก็ไฟอ่านแผนที่แล้วก็ไฟกลางเก๋งซึ่งไฟกลางเก๋งนั้นก็จะใช้ไฟอ่านแผนที่เนี่ยในการดูว่าประตูเปิดหรือเปล่า แล้วมีรูแปลกๆสามรูคาดว่าจะเป็นรูไมโครโฟนบลูทูธนะครับ แต่ถ้าจะเจาะขนาดนี้ก็ดูลงทุนไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับ ระบบความปลอดภัยนะครับจะมาพร้อมกับ e-assist นั่นก็คือระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับ ซึ่งดูจากระบบทั้งหมดแล้วถือว่าเบสิกมากๆเลยนะครับ มาพร้อมกับระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผัน Adaptive Cruise Control ที่ทำงานตั้งแต่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งณวันนี้ก็ยังไม่ปรับนะครับ แต่ในอนาคตอาจจะปรับให้ทำงานตั้งแต่ ศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนกับคู่แข่ง ระบบไฟสูงเปิดปิดอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับด้านข้าง แล้วก็เตือนเมื่อในขณะที่เราต้องการเปลี่ยนเลนแล้วก็มีรถแล่นมา รวมถึงระบบเตือนรถออกนอกเลน ซึ่งมิตซูประเทศไทยนั้นตัดกันเหี้ยนเลยตั้งแต่ Outlander Pajero ถึง Triton จริงๆแล้วน่าจะใส่มาให้นะ เพราะว่าออปชันนี้ก็ใช้เซ็นเซอร์ตัวเดียวกันนั่นเองหนึ่งนั้นก็จะมาพร้อมกับระบบเตือนเมื่อเราถอยหลังก็มีมาให้ด้วย ระบบตัดกำลังเมื่อเผลอเหยียบคันเร่งผิดก็มี และถุงมือนิรภัยมีให้สูงสุดถึง เจ็ด ตำแหน่ง ซึ่งรถเวอร์ชันญี่ปุ่นนั้นส่วนใหญ่จะให้แค่ หก ตำแหน่งเท่านั้น อันนี้ถือว่าโอเคเลย ขุมพลังนะครับมีให้เลือกถึง สาม เครื่องยนต์ด้วยกัน เริ่มจากเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร ไมเวกให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นิวตันเมตรที่ สี่พันสองร้อย รอบต่อนาที มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ Invest ทรี ซี วี ที ขับเคลื่อนล้อหน้า เครื่องตัวนี้นะครับหลายคนอาจจะคุ้นเคยเพราะว่าเป็นเครื่องเดียวกับ Lancer อี เอ็กซ์ ในบ้านเราที่ขายอยู่พักหนึ่ง แต่ขุมพลังไฮไลท์จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตร พร้อมอินเตอร์คูลเลอร์ และเป็นแบบฉีดตรง จี ดี ไอ ด้วย ซึ่งชื่อ จี ดี ไอ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่โผล่มาในยุค เก้าสิบ ของรถ Mitsubishi นะครับ โดยจะให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรที่ สองพัน ถึง สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก จังหวะ ในบางประเทศอย่างออสเตรเลีย ฝั่งยุโรป แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ Invest ทรี ซี วี ที มีให้เลือกทั้งขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อนสี่ล้อ เอส เอ ดับเบิลยู ซี ก็คือ Super All Wheel Control และก็เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตร Direct Injection ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แรงม้าที่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรที่ สองพัน รอบต่อนาที มีเฉพาะเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะเท่านั้น แต่ว่าจะไม่ใช่ ซี วี ที นะครับ มีเลือกทั้งขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อนสี่ล้อ Super All Wheel Control หลายคนก็งงว่า Super All Wheel Control มันต่างกับระบบอื่นยังไง สำหรับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ เอส เอ ดับเบิลยู ซี หรือ Super All Wheel Control นั้นนะครับ ก็จะเป็นการประสานระหว่าง สี่ ระบบด้วยกันก็คือ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบไฟฟ้า Twin Motor Control แล้วก็ระบบควบคุมขณะรถเลี้ยวโค้ง Active Yaw Control รวมถึงระบบควบคุมการทรงตัว เอ เอส ซี Active Stability Control และระบบเบรก เอ บี เอส ที่คุ้นเคยกันดี ทั้งนี้นะครับก็จะมีการปรับให้ตัวรถนั้นมีการกระจายน้ำหนักในช่วงแตกต่างกันไป และก็กระจายระหว่างล้อหน้าและล้อหลังขึ้นอยู่กับว่า สภาพถนนนั้นจะเป็นอย่างไร ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเดียวกับ Mitsubishi Outlander PHEV รวมถึง Mitsubishi Lancer Evolution สิบ อีกด้วย ถือว่าเป็นทีเด็ดหลักเลยนะครับสำหรับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบนี้ และก็เป็นไฮไลท์หลักอีกด้วย ซึ่ง Mitsubishi นั้นก็ทำระบบขับเคลื่อนสี่ล้อมาค่อนข้างจะโดดเด่นกว่าชาวบ้านเป็นปกติอยู่แล้วนะ สำหรับช่วงล่างนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบ MacPherson Strut และด้านหลังก็จะเป็นแบบ Multi-Link ซึ่งก็เป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งเพราะว่าชาวบ้านชาวช่องก็ใช้ช่วงล่างแบบคานบิด torsion beam กันเป็นแถวเลย และรุ่นนี้ก็จะเป็นไม่กี่รุ่นที่ใช้ช่วงล่างแบบอิสระ ก็ไปตาม เอ็กซ์ วี แล้วก็ ซี เอช อาร์ กันไปเนาะ พร้อมกับพวงมาลัย power แบบไฟฟ้าและดิสเบรกสี่ล้อตามสูตร พอทำตลาดมาถึง สองสาม ปี ก็มีการ minor change นะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งดูถูกว่าดีไซน์มันก็คล้ายๆเดิม รายละเอียดนั้นเปลี่ยนแปลงเยอะกว่าที่คิดมาก ก็จะมีดีไซน์บางจุดที่อนุรักษ์นิยมมากขึ้นด้วย มาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง จุดที่เปลี่ยนแปลงในรุ่น Minor Change นั้นเริ่มจากด้านบนนั้นหลายคนสงสัยว่าอ้าวเอ้ยทำไมไฟหน้าถึงหดลงไปเยอะเลย ซึ่งด้านบนนั้นก็จะเป็นที่อยู่ของไฟหรี่ แอล อี ดี และไฟส่องสว่างเวลากลางวันเท่านั้น ส่วนไฟต่ำไฟสูงนั้นก็ย้ายลงมาข้างล่างตามระเบียบ เหมือนกับ Mitsubishi Xpander แหละ ซึ่งไฟสูงกับไฟต่ำนั้นก็จะเป็นโคมเดียวกันแบบไบบีมเหมือนของ Toyota และด้านล่างนั้นก็จะเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี ส่วนไฟเลี้ยวนั้นก็ยังอยู่ข้างบนเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็นรุ่นรองลงมาครับจะมาพร้อมกับไฟหน้าฮาโลเจนที่ ด้านบนนะครับก็จะเป็นโปรเจคเตอร์เหมือนเดิม แต่ด้านล่างนั้นก็มันจะดูทึบๆอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่น่าจะถอดไฟตัดหมอกออกไปมั้ง และกระจังหน้ามาพร้อมกับแถบแนวนอนสามเส้น พร้อมกับลายตาข่าย ซึ่งดูลดทอนความดุดันลงมาอีกหน่อย ส่วนด้านท้ายนั้นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือคำว่า Eclipse Cross นั้นจะอยู่บนเหนือคิ้วป้ายทะเบียนจากเดิมที่อยู่ฝั่งซ้ายนะ แล้วก็แยกคำเลย Eclipse Cross แล้วก็ทำคิ้วให้โดยเฉพาะ พร้อมทั้งปรับใช้ร่างกันชนใหม่ และก็ไฟท้ายนั้นก็ดูเรียบร้อยตามสไตล์ Xpander เลย โดยจะไม่มีเส้นตรงกลางคั่นอีกต่อไป พร้อมทั้งย้ายไฟเบรกตัวที่สามไว้ที่สปอยเลอร์ตามระเบียบ ฝนนั้นจากเดิมที่จะซ่อนอยู่ใต้สปอยเลอร์ ก็ย้ายกลับมาที่ด้านล่างเหมือนรถทั่วไปเลย ส่วนล้ออลลอยนั้นนะครับ ล้อขนาด สิบแปด นิ้วก็จะปรับลวดลายใหม่นะครับ ก็คือตรงก้านหลักนะครับ ก็จะปรับให้มันดูเรียบร้อยขึ้น แต่ก้านรองนั้นที่เป็นสีดำๆยังคงเหมือนเดิม ส่วนล้อขนาด สิบหก นิ้วนั้นก็ยังคงลายเดิมทุกประการนะครับ จากเดิมที่จะแบ่งเป็นสองบานตามที่เล่าไปข้างต้น งวดนี้ก็ตัดเหลือแค่บานเดียวเท่านั้น มาเป็นแบบบานใหญ่เลย จะว่าน่าเสียดายก็ไม่เชิงนะ เพราะว่ากระจกแบบนี้ทัศนวิสัยดีขึ้นกว่าเดิมพอสมควรเลยแหละ สำหรับภายในนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่พอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรอบช่องแอร์นะครับ จากเดิมที่จะเป็นสีเงินเมทัลลิก รุ่นนี้ก็ถูกเอาออกไปและแทนด้วยสีดำ piano black ซึ่งจะแทนที่ทุกช่องแอร์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนขับผู้โดยสารแล้วก็ตรงกลาง และมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือว่าไอ้ trackpad ที่เคยเป็นจุดเด่นนั้นหายไป พร้อมกับจอเครื่องเสียงนั้นมาใหม่ อ้าว แล้วทำไมเป็นแบบนั้นน่ะ เรามาดูกันนะครับ โดยชุดเครื่องเสียงนะครับ ก็จะมาเป็นแบบจอสัมผัสขนาด แปด นิ้ว โดยจะสัมผัสทางจอ แล้วก็ปุ่มแถบสัมผัสด้านล่าง เท่านั้นนะครับ ไม่มี trackpad อะไรอีกต่อไป ทั้งนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับระบบนำทาง Navigator แบบฝังในตัว สามารถอัปเดตได้ภายใน สาม ปี แต่อัปเดตแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ ติดตั้งระบบ อี ที ซี ระบบจ่ายค่าทางด่วนนี่แหละ แต่ว่าจะเป็นออปชันเสริม พร้อมระบบรายงานการจราจร วี ไอ ซี เอส ถ้าสังเกตที่ว่า เอ็ม เอ็ม ซี เอส นั้นก็ไม่มีบทบาทอีกต่อไป ทั้งนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับการเชื่อมต่อทางสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto รองรับการดูทีวีแบบ Full Sec และ One Sec ของญี่ปุ่นอีกด้วย สามารถเล่นวิดีโอได้โดยการเสียบ ยู เอส บี รวมถึงติดตั้งกล้องมองภาพรอบทิศทางมาให้อีกด้วย พร้อมเชื่อมต่อผ่านแอปที่ชื่อว่า The Weekend Explorer ได้อีกด้วย ซึ่งสามารถไปโหลดแอปได้นะครับ น่าเสียดายที่ว่าจะไม่สามารถสไลด์หน้าหลังได้อีกต่อไป คาดว่าน่าจะติดปัญหาบางอย่าง เดี๋ยวต้องรอเล่ากันต่อไปนะครับ เอาเถอะ อย่างนั้นก็สามารถปรับเอนได้เช่นเดิมนะครับ พร้อมทั้งปรับกราฟิกมาตรวัดในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินอีกเล็กน้อย โอเค แต่คนมองว่าปรับก็เยอะพอสมควรนะ แต่ว่ามันจัดหนักยิ่งกว่านี้อีก เพราะรุ่นย่อยนี้เลยครับ เพราะงวดนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงตรงที่ว่าจะเพิ่มเวอร์ชัน พี เอช อี วี มาก็คือไฮบริดแบบเสียบปลั๊กอย่างที่เห็นในรูปนี้เลย ข้อแตกต่างนั้นก็จะอยู่ที่ชายล่างนั้นก็จะพ่นเป็นสีเดียวกับตัวรถทุกสัดส่วน ล้ออลลอยนั้นก็จะเปลี่ยนลายใหม่ และก็มีโลโก้ พี เอช อี วี มาให้แค่นั้น ส่วนภายในนั้นบอกเลยว่าเป็นการปรับเปลี่ยนเยอะที่สุดนะครับ สังเกตได้จากโทนสีนั้นจากเดิมนั้นก็จะเป็นโทนสีดำทึมๆใช่ไหม งวดนี้ก็จะมาเป็นสีสว่างเลย ซึ่งก็จะมีให้เลือกในเกือบทุกรุ่น ทั้งนี้นะครับ ต่อให้เปลี่ยนยังไง พวงมาลัยก็ยังคงเป็นทรงแบบเดียวกับมิราจเหมือนเดิม แต่เอ๊ะ ปุ่มสีเขียวคืออะไร เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ข้อแตกต่างนั้นเริ่มจากมาตรวัดกันก่อนเลย มาตรวัดนั้นนะครับก็จะมาในสไตล์ของ พี เอช อี วี เลยก็คือว่าด้านซ้ายนั้นก็จะเป็นวัดกำลังเครื่องยนต์ว่าแรงถึงไหนอะไรยังไง พร้อมกับวัดความประหยัด รวมทั้งหน้าจอแสดงผลการขับขี่นั้นก็แสดงผลระบบ พี เอช อี วี ตามสูตร ส่วนแป้นเปลี่ยนเกียร์ Paddle Shift นั้นก็จะปรับความหน่วงของการชาร์จแบตขับเข้าไปในระบบ เหมือนกับรถไฮบริดแบบเสียบปลั๊กและรถ อี วี หลายๆรุ่น ชุดเครื่องเสียงก็แสดงผลจอการทำงานของ PHEV อีกด้วย ส่วนระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกฝั่งนั้นก็จะเปลี่ยนทรงใหม่ ซึ่งคุ้นเคยใน Mitsubishi Pajero Sport เป็นอย่างดี และคอนโซลกลางนั้นก็จะเปลี่ยนระบบของกำลังใหม่เป็นแบบ Single Speed ก็คือว่า มีควบคุมแค่ อาร์ เอ็น ดี เท่านั้น แล้วก็มีเกียร์ P เป็นแบบปุ่มกด พร้อม Drive Mode อีกด้วย ซึ่งแทนเกียร์นั้นก็จะมาในรูปทรงจอยสติ๊กเช่นเดียวกับ Outlander นั่นแหละ ขุมพลังนะครับ แน่นอนว่าในเมื่อเป็น Plug-in Hybrid ก็ต้องมีรายละเอียดดังนี้ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดสี่ ลิตร MIVEC ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้าที่ สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นิวตันเมตรที่ สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาทีเช่นกัน พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ ด้านหน้ามีกำลัง แปดสิบสอง แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นิวตันเมตร ด้านหลังมีกำลัง เจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นิวตันเมตร พร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ เอส เอ ดับเบิลยู ซี ตามที่เล่ามาข้างต้นนี้ ส่วนระบบการชาร์จนั้นนะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบชาร์จเร็วนะครับ จะใช้เวลา ยี่สิบห้า นาทีถึงได้ไฟ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าอยากให้ไฟเต็มๆนั้นนะครับ ก็ใช้เวลาถึง สี่จุดห้า ชั่วโมง แต่จะใช้กำลังไฟถึง สองร้อย วัตต์นะครับในการชาร์จ แน่นอนนะครับว่าจุดเด่นของระบบ PHEV ยังคงไม่ไปไหนนะครับ ก็คือปลั๊กไฟอเนกประสงค์ที่จะให้กำลังไฟสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ซึ่งจะใช้ไฟนั้นทำอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นทำอาหารชงกาแฟ หรือจะเปิดออฟฟิศโดยการชาร์จคอมพิวเตอร์ก็ทำได้นะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นกับ Outlander ในปัจจุบันนั่นเอง ส่วนระบบความปลอดภัยนะครับ ใครที่สงสัยว่าไอ้ปุ่มเขียวตรงพวงมาลัยนั้นคืออะไร คำตอบอยู่ตรงนี้ครับ มันคือระบบ เอ็ม ไอ Pilot เอ็ม ไอ Pilot นั้นก็อารมณ์ประมาณว่า ProPilot ของนิสสันนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วน่าจะเป็นระบบเดียวกันเลยแหละ เพียงแต่ว่าอาจจะแชร์เทคโนโลยีร่วมกันก็เป็นได้ โดยหลักการทำงานก็จะเอาระบบ Adaptive Cruise Control มาผสานกับระบบเตือนรถออกนอกเลน ซึ่ง Cruise Control นั้นยังคงทำงานต่ำกว่า สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ได้นะ โดยจะใช้กล้องนั้นตรวจจับว่ารถนั้นจะเคลื่อนไปในทิศทางไหน แล้วก็จะช่วยผ่อนคันเร่งเบรก แล้วก็เข้าโค้งตามรถข้างหน้าได้อย่างอัตโนมัติ สำหรับ Mitsubishi Eclipse Cross นั้นส่วนตัวผมถือว่ามีความสวยในแบบของมันอยู่เหมือนกันนะ แต่ดีไซน์ภายนอกนั้นมันจะดูเหลี่ยมทื่อไปสักหน่อยนะ เพราะว่า แต่พอปรับ Minor Change ปุ๊บ กลิ่นของ Mitsubishi Xpander มาเต็มไปหมดเลย ซึ่งรุ่นนั้นก็สวยไหมสวยนะครับ แต่พอมาในรูปทรงนี้ถือว่าอาจจะดูไม่เข้ากันสักเท่าไหร่ หรืออาจจะดูแบบว่า เฮ้ย มันซ้ำแล้วล่ะเปลี่ยนหน่อยได้ไหม อันนี้ก็ อันนี้ก็แล้วแต่คนคิดเลยนะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าเป็นแบบนี้ แต่ภายในนั้นบอกเลยว่า แม้ว่าจะมีกลิ่นของ Lexus เอ็น เอ็กซ์ ลอยหึงมาเลย แต่โดยรวมถือว่ายังทันสมัยอยู่นะ แต่ไปเปลี่ยนพวงมาลัยให้ดูทันสมัยมากกว่านี้จะดีมาก ซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าให้เปลี่ยนจริงๆก็เอาพวงมาลัยของ Mitsubishi Xpander Minor Change มาใส่อยู่ดี ขุมพลังนะครับ เข้าใจว่าเมืองไทยระบบภาษีมันเข้มงวดมาก ก็เลยจะเอารุ่น PHEV มาขาย ถ้าเกิดว่าเข้ามาขายจริงนะ แต่ส่วนตัวผมอยากได้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบมากกว่า เพราะว่าผมก็ไม่เคยขับเทอร์โบของ Mitsubishi ถ้าไม่นับเครื่องยนต์ดีเซลนะ แต่มันก็น่าลองเหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิด Mitsubishi ในประเทศไทยสั่งรุ่นเทอร์โบมา สมรรถนะนั้นจะเป็นยังไง ผมก็อยากลองดูเหมือนกันนะ รวมถึงช่วงล่างและพวงมาลัยที่คิดว่าน่าจะดีแหละ แต่ว่าจะดีประมาณไหนนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ และนี่คือข้อมูลโดยรวมของ Mitsubishi Eclipse Cross นะครับ ณ เวลานี้ก็จะมีสเปคอยู่ประมาณนี้ ส่วนประเทศไทยนั้น แม้ว่าจะมีข่าวว่าจะเอาเข้ามาขายในไทย หรืออาจจะมีภาพจากปฏิทินและจะมีภาพวิ่งแถวแถวแหลมฉบัง แต่ล่าสุดก็ได้เห็นว่าเงียบกริบกันเป็นแถวเลย ซึ่งจะเข้ามาขายในประเทศไทยหรือไม่นั้นก็ไม่รับประกันนะครับว่าอาจจะมี แต่ในอนาคตอาจจะไม่แน่ แต่ก็กลัวซ้ำรอยว่าจะเหมือนกับ Outlander PHEV และ Mitsubishi Delica Space Wagon ที่เอาเข้ามาเมื่อสายไปแล้ว ทุกคนมีความเห็นยังไงกับรถรุ่นนี้นะครับว่าจะให้เข้าไทยหรือไม่ หรือจะไม่ให้เข้าไทยเพราะอะไร เข้ามาแชร์กันได้นะครับสำหรับพาส่องรถก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วผมจะไปส่องรถรุ่นไหนบ้าง ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะปิดคลิปนะครับอย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ